V T R C แอปพลิเคชันสำหรับบุคลากรสภากาชาดไทย เมื่อคุณเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เลือกเมนู สวัสดิการ เลือกเมนู กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เลือกเมนู ข้อมูลกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ระบบจะแสดงรายละเอียดต่างๆ ในหน้าถัดไป โดยข้อมูลที่แสดงจะแตกต่างกันตามสถานะของคุณ สำหรับผู้ที่มีสถานะยังไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุน ระบบจะแสดงเงื่อนไขการสมัครสมาชิกกองทุน หากคุณต้องการสมัครก็สามารถเลือกปุ่มดาวน์โหลดแบบฟอร์มการสมัครได้เลย เมื่อกดปุ่มดาวน์โหลดแล้ว ระบบจะดาวน์โหลดใบสมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ลงในโทรศัพท์มือถือของคุณในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ โดยคุณสามารถเข้าดูไฟล์ได้จากแอปพลิเคชันไฟล์สำหรับโทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ iOS หรือเข้าดูได้จากแอปพลิเคชัน MyFile สำหรับโทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android ให้คุณปริ้นเอกสาร โดยสามารถส่งไฟล์เอกสารไปที่คอมพิวเตอร์และสั่งปริ้นค่ะ จากนั้นให้คุณกรอกเอกสารและนำมาส่งที่สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล อาคารเฉลิมบูรณนนท์ ชั้น สาม ได้เลยค่ะ หากคุณยื่นเอกสารการสมัครภายในวันที่ ห้า ของเดือน การสมัครจะมีผลภายในเดือนนั้นๆค่ะ ดาวน์โหลด V T R C Application ได้แล้ววันนี้ ทั้งในระบบ iOS และ Android หรือผ่านเว็บไซต์ วี ที อาร์ ซี ดอท เรดครอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หากมีข้อสงสัย ติดต่อ V T R C Line Official at วี ที อาร์ ซี.